สวัสดีค่ะทุกคน ยายก็หายไปนานยุ่งนะคะช่วงนี้ อืม เอ่อ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงาน ของไพ่จะบอกหรือชี้แนะบอกกล่าวอะไรกับทุกคนบ้างนะคะ เรามา ส่งต่อพลังงานดีๆกันนะคะ ยายขอ ให้พลังงานของยายดีๆ ส่งต่อให้กับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ช่วงนี้มีอะไรที่ไพ่จะชี้แนะให้กับทุกคนได้บ้างนะคะ สาธุนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยชี้ช่วยแนะด้วยนะคะ King of Cup นะคะ พลังงานของคุณ King of Cup เป็น พลังงานที่อบอุ่น ตอนนี้พลังงานของคุณนะคะกำลังดีกำลังดีเลยนะคะ คิดอ่านทำอะไรก็มีโอกาสสำเร็จพลังงานของตัวตนคุณตอนนี้ ในภาวะแวดล้อมอย่างนี้ต้องดูแลและ control ทุกอย่างให้ดีๆแค่นั้นเองแหละค่ะ พยายาม พยายาม เดินไปในแนวทางที่ระมัดระวังนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่า ทุกทุกอย่างตอนนี้ค่อยๆ save ตัวเองนะคะ แล้วจะพาคุณไปสู่ความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและตั้งใจหวังไว้นะคะ สวยงามมากค่ะ เพียงแค่ขอให้คุณระวังในการ control ทุกอย่าง ให้อยู่ใน ในความคิดของเราในสิ่งที่เราคิดและตั้งใจไว้นะคะ คือเหมือนกับว่าถ้าเราจะซื้ออะไรสักอย่างเราก็ฟิกเงินตรงนั้นไว้ แค่นั้นเองล่ะค่ะ เราแค่ระวังตัวเองนะคะ เพื่อความสุขสมหวังในวันข้างหน้านะคะ การเจรจาการต่อรองการทุกอย่างที่คุณคิด การสื่อสารการสำคัญมากนะคะ ในภาวะอย่างนี้นะคะ เราจะมีกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะคะ ขอให้คุณคิด และทำอะไรด้วยความระมัดระวังแค่นั้นเองนะคะ เด็ก ถือถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วย เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วย ราชาถือถ้วยขึ้นมาตอกย้ำให้คุณรู้ว่า ไม่ว่าอะไรๆในโลกนี้คุณสามารถที่จะสร้างและพัฒนาตัวเองไปได้นะคะ แล้วคุณจะพบเจอกัลยาณมิตรที่ดี นะคะ เผลอๆจะเจอ ไอเดียดีๆจากเด็กรุ่นน้องรุ่น รุ่นรุ่นที่ เอ่อ เขา มาเสนอไอเดียดีๆให้กับคุณ แต่ต้องอยู่ในความระมัดระวังนะคะ ต้องอยู่ในความระมัดระวัง สิ่ง สิ่งหนึ่งที่จะทำ อ่า ให้คุณผ่านพ้น อ่า อะไรช่วงที่ยากๆไปได้ ด้วยการระมัดระวังนะคะ มันจะต้องมีบ้างนะคะ ทุกคนต้องมีบ้างในช่วงนี้ ช่วง ช่วงอย่างนี้ทุกคนมีหมด แต่ว่าจะแก้ไขไปอย่างไรเท่านั้นนะคะ ขอให้ทุกคน ประสบ แต่สิ่งดีๆนะคะ เมื่ออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเรา ไม่ได้ดั่งใจเรา หรืออย่างที่เราคิดและเราแพลนที่เราวางไว้นะคะ เราค่อยๆคิดนะคะ ค่อยๆคิดเพื่อ เพื่อจะลงไว้ซึ่งความสุขนะคะ ขอให้ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ นี่คือไพ่แห่งการที่ว่า เอ๊ะ เราจะมาแก้ไขตรงนี้ยังไง เราจะเดินทางไปอย่างนี้ยังไง เราจะเป็นยังไง ทุกอย่างต้องวางแผนนะคะ วางแผนให้ดีๆเลยนะคะ แล้วชีวิตคุณจะพบเจอแต่ความสุขนะคะ การที่คุณ จะ ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกอย่างต้องค่อยๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผนนะคะ เดอะมูนออกมาย้ำเตือนว่าทุกอย่างที่คุณคิดคุณวางแผน ถ้ามันไปในทางที่ ซอฟต์ๆที่สุดน่ะ มันจะพาคุณไปสู่ความสุขนะคะ ความสุขสมหวัง ความวิตกกังวลของคุณหลายๆอย่างที่อยู่ในใจอ่ะ พยายามแยกแยะออกมาว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรแค่นั้นเองค่ะ ชีวิตเราก็จะไปถึงความสุข ที่ คุณจะเจอนะคะ นี่คือความยุติธรรมต้องมีเสมอช่วงนี้เอกสารทุกอย่างต้องดูให้รอบคอบนะคะ ถ้าใครเกี่ยวกับเอกสารนะคะ ก็ก็แค่ดูให้รอบคอบแค่นั้นเอง แต่ความหมายก็คือความหวังก็คือต้องการความยุติธรรมให้กับชีวิตของคุณ ฉะนั้นมีแน่ความยุติธรรมมาเสมอค่ะ มีเสมอสำหรับคนที่ พยายามเดินในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ นี่เก้าเหรียญได้เกิดขึ้น คือความสุขสมหวังที่คุณได้รับแน่นอนในชีวิตนะคะ ไม่ว่าชีวิตคุณจะ เจอปัญหาอะไรที่หนักนะคะ นี่คือปัญหาหนักมาก ที่คุณจะต้องสู้และฟันฝ่า เมื่อถึงจุดหนึ่งนะคะ ความยุติธรรมมีสำหรับคุณเสมอนะคะ ขอให้คุณคิดเสมอนะคะ ว่า สิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราอยู่ยึด ยืนบนความถูกต้องนะคะ ความซื่อสัตย์สุจริต นำพาไป ถึงซึ่งความอุดมสมบูรณ์กับสิ่งที่คุณเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทุกอย่างในชีวิตคุณบทสรุปเลยนะคะ คุณจะยืนได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เป็นไพ่ที่สามารถยืนได้ด้วยตัวของคุณเอง อย่างภาคภูมิใจนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนี้นะคะ ขอแค่ ใช้ สิ่งที่ถูกต้อง อยู่เหนืออารมณ์นะคะ คุณจะ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นด้วยความภาคภูมิใจ ขอทุกคนพบเจอแต่ความสุขสมหวังในชีวิตนะคะ พลังงานดีๆ ขอให้รับกันไว้นะคะ ขอให้โชคดี โชคดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามที่ สนับสนุนยาย ยายขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้โชคดี โชคดีค่ะ